สวัสดีครับนะครับ ช่องผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เบอร์โทร แล้วก็ Facebook นะครับ แอดมาเลยนะครับ Facebook ก็จะเป็นเสื้อสีขาวนะครับ แล้วก็เปิดเป็นสาธารณะนะครับ กดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ วันนี้ก็นำพระผงรวมแร่สมบัติพ่อนะครับ มาพูดถึงพุทธคุณนะครับ แล้วก็ จะมีความพิเศษอย่างไรนะครับ แล้วก็อยากให้หลายท่านนะครับ ที่งบน้อยนะครับ แนะนำเลยนะครับ รุ่นนี้มองข้ามไม่ได้นะครับ บางคนบอกว่าบางท่านบอกว่าเนี่ยรุ่นเนี้ย คือหยดน้ำเนี่ยไม่ชอบไม่ชอบ คือหน้าไม่ชัดจะเอาหน้าคมๆ บอกให้เลยนะครับ นี่หลวงพ่อท่านพุทธศิลป์เองนะครับ ท่านพุทธศิลป์เองนะครับ ออกแบบเองนะครับ แกะบล็อกหรืออะไรทั้งหลายอย่างอย่าง แล้วก็นำมากดคือกดกดพิมพ์ในวัดนะครับ แล้วก็เผา หลวงพ่อท่านเผาเองนะครับ ในวัดหลวงพ่อตั้งใจสร้างมากนะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมสร้างคู่กับสมเด็จนะครับมาพูดถึงพุทธคุณกันก่อนนะครับ ก็ หนึ่งครับป้องกันนะครับ ป้องกันรังสีนิวเคลียร์นะครับ แล้วป้องกันโรคระบาดนะครับ ป้องกันอันตรายทั้งปวงนะครับ แล้วก็ ป้องกัน คุณไสยนะครับ คุณผีคุณคนหรือป้องกันอันตรายทั้งปวงนะครับ แล้วก็ โชคลาภนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ขาดสายนะครับ รุ่นนี้นะครับผม นะครับ หยดน้ำตัวแทนแห่งความ อุดมสมบูรณ์นะครับ สมเด็จนะครับ ความมั่งคั่งนะครับ สมเด็จนะครับ หยดน้ำนะครับ ผมพูดให้ฟังนะครับ หยดน้ำนี่คือสมเด็จองค์พระปฐมนะครับ ได้ ได้บารมีสมเด็จองค์พระปฐมนี่คือครอบจักรวาลนะครับ ครอบจักรวาลเลยนะครับ พุทธคุณนะครับ หยดน้ำนะครับ ผม นี่เป็นพิมพ์ของวัดพุทธโมกพระรารามนะครับ ที่หลวงพ่อหนุนท่านได้พุทธศิลป์เองนะครับ แล้วก็พิมพ์สมเด็จนะครับ พิมพ์สมเด็จก็ มวลสารเนื้อมวลสารเดียวกันนะครับ แต่ว่าการเผานะครับ คือจะเผาแบบว่า ก็เผารวมกันครับ เผารวมกันแต่ว่าความร้อนนะครับทำให้ แล้วก็ แร่ธาตุนะครับ ต่างๆนะครับ โลหะนะครับ หมายถึงว่าโลคำว่าโลหะคือแร่ต่างๆนะครับ ที่หลวงพ่อท่านเผาทำให้ออกเป็นสีประกาย แล้วก็มีเม็ดแก้วปัญญานะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์ วัดระฆังนะครับ ก็ครอบจักรวาลนะครับ ครอบจักรวาลนะครับ เหมือนกันนะครับ พุทธคุณเหมือนกันนะครับ ผม นะครับ แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ แต่ นะครับผม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครับที่สำคัญ ผมแนะนำเลยนะ คนงบน้อย คนงบน้อยเนี่ย พระรุ่นนี้ครับหลายท่านนะครับ มองข้ามมาก มองข้าม คือคำว่ามองข้ามไม่ใช่ว่าลบหลู่นะครับคือมองข้าม คือคิดว่ายังไม่เก็บหรอกแต่ว่าข้างหน้านะครับจะเก็บได้นะครับรุ่นนี้นะครับมีความสำคัญนะครับ มีความสำคัญคือหลวงพ่อท่านสร้างเองแล้วก็ อ่าคือนำไปถวายพระธาตุซุงอ่าผมจะเล่าปาฏิหาริย์ให้ฟัง นี่อ้างอิงนะครับ อ้างอิงข้อมูลมาจากอาจารย์อนุชาทองสิรินะครับท่านพูดไว้นะครับพระผงรวมแร่พระผงรวมแร่สม สมเด็จ อ่าพระผงพระผงรวมรวมแร่สมบัติพ่อนะครับ นะครับสมเด็จองค์ปฐมนะครับพิมพ์หยดน้ำนะครับ ใช้กระเบื้อง ใช้กระเบื้องหลังคานะครับสิบสองไร่วัดท่าซุงนะครับผ่านพิธีสำคัญทางพุทธศาสนานะครับสมัยหลวงพ่อฤาษีนะครับ แล้วหลวงพ่อท่านย้ำว่าวัดสร้างเองนะครับพุทธศิลป์เองกดกดพิมพ์เองนะครับแล้วก็เผาเองนะครับมวลสารที่ใช้นะครับที่ใช้นะครับคือแร่หลายคำนะครับประเทศลาวแล้วก็มีเศษฟอสซิลด้วยนะครับเศษฟอสซิล แล้วเศษฟอสซิลแก้วปัญญาแร่คำดำคำขาว แล้วก็ แร่นะครับคืออ่าแร่แร่อ่า มวลสารของรวมแร่นะครับที่ที่ที่สร้างเสร็จที่สร้างสร้างไปแล้วแล้วก็เป็นมวลสารที่ตกหล่นหรืออะไรนะครับหลวงพ่อนำผงนะครับที่ นำผงนะครับมา มาสร้างเป็นรุ่นนี้ถือว่าครบเครื่องมากเลยนะครับมีทั้งรวมแร่มีทั้งฟอสซิลมีทั้งกระเบื้องนะครับหลังคาวัดท่าซุงรวมและอีกมวลสารต่างๆนะครับหลวงพ่อท่านพูดว่าที่อาจารย์วิชาท่านไปไปสัมภาษณ์บอกว่าบางมวลสาร ก็ บอกไม่ได้อย่างเช่นว่าสมเด็จวัดระฆังเนี่ยจะสร้างเนี่ย มีอะไรบ้าง เนี่ยมีอะไรบ้างคำว่ามีอะไรบ้างที่หลวงพ่อท่านพูดอ่ะ แล้วหลวงพ่อก็บอกว่าบางอย่างก็บอกไม่ได้นะบางมวลสารก็บอกไม่ได้นะครับเอาเป็นว่านะครับ เป็นรุ่นที่เป็นรุ่นที่ ที่ตอบโจทย์คนงบน้อยได้อีกรุ่นหนึ่งอย่ามองข้ามนะครับ ย้ำนะครับวัดสร้างเองนะครับถ้าเกิดเก็บนะครับผมก็แนะนำให้เก็บของวัดนะครับแนะนำนะครับเก็บของวัดมาก่อนนะครับส่วนที่จะเก็บของนอกวัดแล้วก็ไปศึกษาตัวบุคคลที่จะสร้างแล้วก็ ประวัติต่างๆที่ผมเคยพูดมานะครับการจัดสร้างนะครับแล้วก็ชอบพิมพ์ไหนก็เก็บพิมพ์นั้นนะครับ เอาเป็นว่านะครับที่แนะนำคือเป็นของวัดนะครับบางทีพิมพ์ในวัดนะครับอย่างเช่นว่าหลวงพ่อท่านไม่ได้สร้างอ่าเล่นไม่ได้สร้างอย่างเงี้ยก็ไปดูเองนะครับพิจารณาดูเองนะครับแล้วก็ศึกษานะครับตามที่ผมพูดไปนะครับ ถือว่ารุ่นนี้นะครับตอบโจทย์ได้นะครับคนที่งบน้อยนะครับพุทธคุณนี่ประสบการณ์มีนะครับ มี ผมแขวนมีสมบัติพ่อสมเด็จ แล้วก็ หยดน้ำ พระตระกูลสมบัติพ่อนะผมแขวนสามองค์แล้วก็มี มีเนื้อไม้อ่าเนื้อไม้แล้วก็ ผงรัศมี นะครับผงรัศมีมีห้าองค์ นะครับผงรัศมีเป็นของหลวงพ่อฤาษีนะครับ เจอประสบการณ์มานะครับเจอประสบการณ์มามีประสบการณ์นะครับรุ่นนี้นะครับ นี่ครับผมมาเล่าสู่กันฟังเอาเป็นว่า ใครชอบนะครับให้กดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับผมพูดพุทธคุณไปแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ